สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนจ้า
สบายดีอย่าป้าลุง
มื้อนี้นั่งกินข้าวสองคนกับน้องทองเด้อพอวันกับบอยากน้องนัดกับบอยากแม่น้อยกับน้องทอง
นัดจันตุย
หิวข้าวเนาะทองเฮาเนาะ
โน
มีอันเอ็นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ซื้อไม้เอ็นมากิน กับปลาเค็มพอวันและกับแจ่วเพี้ยพี่น้อง
เพียกับพัก
ผัก เมื่อเท่านี้แหละพี่น้องไว้อาหารแลงเฮาเดี๋ยวนั่นน่ะ ถ้าว่าหิวรอบดึกอีกเฮาก็ซื้ออันหมี่ไว้ ลวกหมี่กินรอบดึกเนาะ
โดย
อ่ะเลือกเอาโลด นี่เขาจะเอาตอนนี้อ่ะ แซ่บบ่แซ่บลองมาก่อน กินข้าวก็มาเฮ็ดเอง แซ่บเนาะ ท้องก่อน หิวข้าวมาท้องเนาะ
โดย
กินข้าวคาบเดียวแต่เพลพอแล้วแล้วเนาะทอง
โดย
แต่เช้าเนาะเพลเนาะ ทางมันดี ไป
ยำจะมาบ่แหละ
ซื้อมาไม้ละพันคือ ค่ำนะพี่น้องนะจ๊ะ
ตะเวนตกละ
6:30 ประมาณหัวตื่นหัวเตือนอยู่เพื่อนชาวอ้นผม เฮ็ดเฮา
เพื่อการบอกเลย
กัดมันจังเผ็ด ใส่หมูซอง ใส่ไหมเอาอ่อนๆบ่ได้เหนียวไปต้น สองคนเฮาเหมือนเนาะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวได้ไว้มันเขา เฮ้ย ต้องหมด ไปมา เชะเชะเชะ เบิ่งมามา แลมโบ้ออกไปมา เดี๋ยวจังกิน ลาอยู่น่ะ ปลาเค็มแซ่บเลยทอง คุยไหม จำมันน่ะ กัดให้มันเลย ข้าวแรงนะครับ เริ่มมืดมาแล้วน้องทองเนาะ มืดมาแล้วพี่น้องอ่ะ
มันบ่มีดอกไผ่แบบเป็นลายอะไรก็มีดอกไผ่ดอกมัน มันบ่มี
6:30 7 โมงเนาะ เอ็นก็มีแต่เอ็นเนาะทองเนาะ ก็อีหยังพี่น้อง อ่ะ จะบ่ได้เอาไว้ให้หมา โอ้ยกินยากเลยพี่น้องอ่ะ มื้ออื่นเขาแกงหน่อไม้แซ่บๆเนาะ
โดย
เห็ดโอตัวอยู่รถ ใส่หมูน่ะอ่อนได้สอง เห็นไหม เสียงอ่อนไง อ่อนน้อย
หนังมันก็ได้
ไทยแลนด์บอไข่มา เนาะ
โดย
ใส่หมูอ่ะ เป็นตัวเนี่ย จีจี
ปลาเค็ม
ตอนปลาเค็ม พอนะเขาเมื่อเนาะ
โดยมันทำมา
พอนนะอิ่มแล้วไปกินข้าวผัดกับพอวัน พอวันพาไปตัดผมแล้วก็ไปกินข้าวผัดน้องข้าวแรง
เริ่มมืดมาเด้อบัดนี้
มืดมาแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนแม่น้อยกับน้องทอง กินเสียบเอ็น ส่วนน้องนัดนั่น มาม่า
บ่อยาก เตรียมมาเพชรเกาหลี
แต่มันอ่อนต้องแบบขึ้น หิวเข่ามา กินผักหลายๆเลย
มือลงมือลงแล้ว
มันเป็นหรอก เห็นเขาอยู่
พักอะไรมันยังพอเขียวๆเนาะ มันจะเป็นกระแหงยากเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็น
ว่าดังๆหน่อยนะ <laughs> มันเป็นอะไรก็
ดึงจนบ่อยากออกไปจับเอ็นนะพี่น้อง
<laughs> มันเป็นอะไรก็ทอง มาน้องนัทหน่อยลูก เอ็นได้ลูกมาไหม
เอ็นคือดึงยากแค่อะไรวะ
แห่นให้เบิ่งดูทอง มันเหนียวสำใด มันก็มันทองว่างเหนียวแท้ ขนาดใครแน่บ่ใส่มันฮะ
โดน ดึงไปจนบ่อยากออก
สิเว้าพื้นยังขอยฟังแน่ เว้ากันดูคำ มื้ออื่นนะสิ
ไปแกงหน่อไม้
เนาะ
เนี่ยยังไงวะอ้าวมันก็เห็นยากใช่ไหมน้อย
<laughs> กินมัน กินข้าวนะอันนี้ฮะเด้อพี่น้องเด้อ แห่นไม่จำเอ็นกับน้องทอง มืดแล้วเอามาเปิดไฟไหมนะ ขอบใจลูก จังเห็น พี่วีมัดบ้านฮะ นะ บ้านไม่
มานั่ง นั่งก็กินข้าวอันกลางมืดเนาะ
เอาก็มันแจ้งมาหากับมือ
สบายดีเอ็มซีฮะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้เจ้าก็มาป้าพี่นะโทรศัพท์
อาศัยบ่เห็นแต่นี้ยิงขึ้นอันนี้
เอาโต๊ะมาเนาะ
จะตัวนะ
เอาคนยิงให้ก็ได้
มันตายเลยเลยนี่
หมูนะหมูใส่หมูขี้
งูบ่ ใช่บ่นี่
ใส่หมูมัน โลด มันท้องเอา อ่อนแน่เนี่ยเอา เลือกให้
อ้าวงานขึ้นมาจากแหละ
<laughs> ไม่ครับ แล้วตัวนี้บอกใจไหม
เอา
แหลกตัวที่ตัวนี้ก็
ซื้อห่านได้ไหมอ่ะ
ห่านพุ่นได้ประมาณห่านนั่ง
ห่านไหน
มีบางคนไหนเราขาย เขียวยังไงครับ
จะเหนียวเกินไหนกันพี่น้อง
ลองห้องโอ้ยโอ้ยของทอง
เป็นหยัง
เหนียว เอามาขับลูก
นิดหนึ่ง
ไปยิบขับในนั้นตามเอาลง
มันจะไปเลย
หยวกขนาด
แซ่บอยู่แล้วเนาะทองเห็นผม
นี่อันนี้แซ่บอยู่
ใส่หมูมาก แม่พัน
จำเอ็นนะเห็นยาก
งัดตัวนู่น นี่ว่าใส่หมู
อึ่งพี่น้อง
ลาทะทอง มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ลาพี่ลาน้องลูก มืดแล้ว
คลิปนี้น้องทองสิขอลาพี่
ลา
จ้าฝากกดไลค์
เว้าใหม่ ลาลุงลาป้าไปก่อนเด้อจ้า
ลาลุงลาป้าก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแม่น้อยแฟมิลี่เอนัท PKS ดูความโฆษณาด้วยจ้า บ๊ายบาย
น้องทองจึงได้กินใหม่จากเอ็นเหนียวๆนะแม่ <laughs> ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย